มาได้แม่พร กินข้าวกับหยังกินน้ำแน่
มาเด้อพ่อเวียงเอ้ยกินข้าว สวัสดีจ้า กินข้าวแลงนะจ้า กินต้มจืด หมูกับไข่เจียว
สวัสดีครับมาเด้อมากินข้าวน้ำกันเด้อ
มาเลยจ้า
เออมื้อนี้มาต้มจืดหมู กับไข่เจียว อาหารดีเด้อมื้อนี้นะ อาหารไทยๆ นี่แหละครับชีวิตต่อสู้มา ตั้งแต่ มีลูกมีเมียก็บ่ได้ค่อยได้อยู่นำลูกนำเมียดอก จากบ้านจากซองไปอยู่กรุงเทพกรุงไทย ไปหาเงิน คิดฮอดเมียก็คิดฮอด คิดฮอดลูกก็คิดฮอด กลับมาบ้านเป็นตาน้อยอกน้อยใจแต่ได้ครับ ลูกเต้ามันเห็นเนาะ ลูกเต้ามันเห็นพ่อมานี่แล่นกระบักกระบำไปลาดอุ้มแล้วอืม กลับไปอยู่บ้านอยู่นำลูกนำเมียสองสามคืน กลับลงกรุงเทพอีก ไปทำงาน เฮ็ดการเฮ็ดงานส่งเงินส่งทองมาให้ลูกให้เต้าใช้ก็บ่พอใช้พอจ่ายแหละครับ จนลูกเต้าใหญ่มาเรียนหนังสือจบป สี่ ป ห้า ป หก ก็ลงไปอยู่นำ เอาเมียลงไปอยู่นำ ไร่นาตะกร้าก็ถิ่มไว้ ให้พี่ให้น้องเฮ็ด ดีแต่ว่าพ่อเวียงนี่บ่ได้ขายไร่ขายนาลงไป บางคนขายไร่ขายนาลงไป ขายหัวขายสวนขายเรือนขายซ่าน ไปเป็นคนกรุงเทพกลับขึ้นมาบ่ได้เลย เพราะว่าเรือนซ่านลาดแป้นขายไปแล้ว พ่อเวียงนี่บ่ได้ขายหยัง ไปเมื่อแรกก็ถุงถุงปุ๋ยนั่นแหล้ว กระเป๋าน้อยใบหนึ่ง ผ้าห่มหมอน มุ้ง ต่อสู้ล้มลุกคลุกคลาน กว่าจะมีเฮือนมีซ่านอยู่กรุงเทพกว่าจะมีรถมีเรืออยู่กรุงเทพก็โอ้ยน้ำตาแทบกระเด็น ทุกมื้อนี่พ่อเวียกับแม่พร ถึงแม้สิทุกข์แนวนี้ก็มีความสุขอยู่ สุขตรงที่ว่าลูกเต้า ก็ใหญ่เบิดแล้วจบเบิดแล้ว พ่อเวียงกับแม่พรจังได้หันหน้ากลับมาจากกรุงเทพมาอยู่บ้านนอก มาก็มาสร้างชีวิตอยู่ในไร่ในนานี่แหล้วขนาดบ้านที่ปลูกไว้ก็บ่ได้เข้าไปอยู่ บ่เข้าไปอยู่แล้วขายจะเป็นหยัง
โอ้ขายเขาหายถึกๆแล้วพ่อมึง เอาไว้ให้ลูกขายเองบาดเฮาบ่มีชีวิตนะ
ตอนทำมีชีวิตสิกินหยัง
โอ้ยเฮาก็มีเงินเดือนกินเนาะเดือนละห้าหกพันน่ะเนาะ
โอ้เงินเดือนสวน่ะ
อืม
เงินเดือนสูงวัยน่ะ
อืม
ตายตายตาย เงินเดือนสูงวัยแม่พ่อเนี่ย <laughs> แม่พ่อได้หกร้อยพ่อเวียงได้เจ็ดร้อย
โอ้ยได้หกพันน่ะพ่อเวียงก็ได้เจ็ดพันน่ะกินหมดบ่เนาะ ก็มีความสุขอยู่ได้
มื้อนี้ได้ยินข่าวแล้วความโทรศัพท์บางเที่ยงครับ พ่อไปกดมึงได้ไหมเงินน่ะอืม
เงินสวเงินเดือนสว
เออ ป้ามีส่งเขาส่งเขาบัญชีไปให้เด้อเด้อ ยังไม่ได้ไปกดเบิ่งดอก
กินแล้วพ่อใหญ่เอ้ย
กินอยู่มันหนักเปิดไฟ โอ้ยอย่าตั้งให้ข่อยหลายข่อยกินบ่ได้หลายดอก ข่อยเฒ่าแล้วสมัยตอนข่อยบ่ทันได้เฒ่าอายุบ่ทันได้ห้าวนี่ข่อยก็ว่าข่อยกินหลายอยู่นั่นแหละ กินก๋วยเตี๋ยวถ้วยหนึ่งสั่งอีกพุ่นน่ะ ทุกมื้อนี่ก๋วยเตี๋ยวถ้วยหนึ่งก็ ก็บ่เบิดพุ่นน่ะ พ่อแม่อ้ายน้อง ตอนยังมีเหือมีแห้งยังเป็นหนุ่มอยู่หันเก็บกำเอาเด้อเงิน บัดเบิดแห้งแล้วกลับมาสู่อีสานบ้านเฮาเด้อ
อืมมานั่งกินนอนกินคือพ่อเวียงนี่ได้
เออ มานั่งกินนอนกินคือพ่อเวียง หน้าก็จ่ายให้เขาเซาเอาค่าเช่าซื้อข้าวไว้กิน
ลำบากลำบนแท้เด้อแม่พรไปกรุงเทพนำพ่อเวียงน่ะ ผัวเพิ่นเป็นหัวหน้าคุมงานเมียเพิ่นเป็นคนงานบัดนี้ เมียหัวหน้าก็ตั้งโต๊ะอู้งาน จักหน่อยผัวไปพ้อผัดหายอีกหัวหน้างานไปพ้อ พาลูกน้องอู้งานเพราะว่า โอ้ยจะแม่นลำบากลำบน ออกจากโรงงานน่ะผัดมาเลี้ยงหลานบัดนี้ เลี้ยงหลานใหญ่อยู่ปห้าปหก แม่กับพ่อเขาก็มาเอาไปต่อมหนึ่งแล้วบาดนี้ บ่มีแนวเฮ็ดแนวทำแล้วบัดนี้แม่พรก็ดี ไปหาเลาะกลางบ้านเนี่ยบาดนี้ มาหาเอาสูตรเขาแล้วบาดนี้เขาย่ำกุ้งเต้นขาย ได้สูตรมาแล้วก็ไปแล้วบาดนี้ไปหาลงสอนกุ้งซื้อกุ้งในบ่อป่า อ่าชีวิตแม่พรมีแต่ม่วนๆเด้อมีความสุขอยู่ได้ขายกุ้งเต้นก็เด้
เคยห่างผัวอยู่บ่
บ่ได้ห่างผัวจักดีบาดนี่ เขาเขาเอาหลานไปแล้วก็ไปหาขายของแล้วบาดนี่
เนาะ
ขายกับข้าว
เขาอิ่มเลยแม่พร
กินเล่นอยู่นี่ล่ะให้มันเบิดแน่ บ๊ายบายข้าว
เจ้าตั้งให้เขาหลายเหรอ
แม่พรน่ะมีความสุขได้ไปขายของบ่จักทอดกุ้งบ่จักกุ้งจ่อม บาดผลสุดท้ายมาเอาเบิดซุอย่าง หนึ่งปลานิ่นลวกผักก็ขายเฮ็ดแจ่วปลาแดกก็ขาย โอ้ยแต่แม่นมันม่วนแต่มันมีความสุข ปลานิ่นก็ซื้อโลละสามสิบบาท เอามาคั่วปลาหนึ่งไว้ก็ไปรับเอากุ้งอยู่ในบ่อ กลับคืนมาก็เตรียมห่อปลาหนึ่งใส่ซึ่ง ตัวละเจ็ดสิบห้าบาทตัวละร้อย ก็พอได้กินอยู่ แจ่วได้เสื่องไว้แจ่วน่ะ ถุงละสิบบาทเอาไว้เสื่องหนึ่งกับปลานิล จักหน่อยแม่ ลูกค้ามาบอกว่า ป้ามีแจ่วไหมเพราะว่า มีน้ำพริกปลาร้าไหมเพราะว่า ตัวเขาแล้วว่าบ่มี เออ จักหน่อยเขาไปเลี้ยวเห็นเขาว่าฮ้ายแล้วบาดนี้ลูกค้า อืมม่วนแท้ๆเด้อ พ่อเวียงอิ่มเลยติ
อิ่มแล้วไปแล้วสวัสดีไปก่อนเด้อหมู่พวก ไปละ
กำลังจ